Bubble Ninja จะทำให้ตัวละครของแต่ละคนนั้นเล่นได้อย่างสมบทบาท และเข้าใจอรรถรสของการฝึกการเป็น Ninja มากยิ่งขึ้น มาจัดหนักกับ skill แรกกันเลยดีกว่าครับกับ skill ธาตุไฟ มาต่อกันด้วยธาตุลม ผู้หอบพายุเฮอริเคนถล่มเกม เมื่อมีลมแล้วก็ต้องมีน้ำ ซึ่งพัดพาคลื่นยักษ์มหาศาลมากกว่าคลื่นยักษ์สึนามิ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  ปิดท้ายกันด้วยธาตุสายฟ้า ที่กำหนดพลังสายฟ้ามาผ่าธาตุทันศัตรูกัน <laughs> นี่เป็นวิชาขั้นพื้นฐาน แต่การจะเป็น Ninja จริงๆนั้น ต้องผ่านการฝึกฝนใช้วิชาที่เหนือกว่า ซึ่งการันตีได้เลยว่าไม่ง่ายเลยสำหรับการฝึกฝน กว่าจะเป็น Ninja อันดับหนึ่งนั้น ต้องแลกมาด้วยความอดทนขั้นสูงสุดจริง ๆ เมื่อเรียนรู้วิชาติดตัวเพิ่มสถานะของผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นการฝึกเปิดด่านพลังทั้ง 8 หรือที่เรียกว่าการเปิดปิดชีพจรทั้ง 8 โดยการฝึกสำเร็จแต่ละครั้งนั้นจะกระจายออร่าออกมาทำให้คนรอบข้างได้ EXP เพิ่มอีกด้วย ต่อมาต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าใครมีวิชานี้ต้องโหดสุดๆแน่นอน เพราะเป็นวิชาจำกัดสายเลือดอย่างเนตรวงแหวนนั่นเอง ซึ่งขั้นตอนการฝึกนั้นผู้เล่นต้องไปหาไอเทมที่ต้องการ เมื่อได้แล้วก็นำไอเทมนั้นมาฝึกฝนกับเนตรวงแหวน ซึ่งการฝึกนั้นทรหดและท้าทายสุดๆเลยครับผม ความมันกับความท้าทายของ Ninja ยังไม่จบเพียงเท่านี้ กับความขวยขวายหาหนังสือคัมภีร์ฝึกวิชาแบบต่างๆ ที่ผู้เล่นสามารถหาได้ด้วยตัวเอง เมื่อฝึกเรียบร้อยแล้วจะได้รับ skill วิชาที่คุ้มค่ากับการฝึกขิงๆ ไม่ว่าจะเป็นเกาะอสุรพิษ ไม่ว่าจะเป็นหมอกอำพราง หรือเทวีสุริยา
อาจู